ก็ดีนะ
นั่งลง
ไปแคมปิ้ง
น่ะน้อง <laughs> บีรอโอลิฟมานั่งข้างๆเห็นไหม
เล่นไป
บีนโยนทิ้งแล้วจิ๋ว
อ๋อเบียร์แบบแม่ดอกที่มันยังไม่บานเขารีบรู้
มาน้องลงดีๆจับดีๆจับดีๆ ครับ ครับอุ้มเหรอทำไมไม่ลงเองอ่ะ อุ้มไปไหนอ่ะ <laughs> อ่ะไป นาลีฟเก็บให้น้องหน่อย เราจะให้นาลีฟไปขึ้นรถด้วยหรือเปล่าจะให้โอลีฟไปขึ้นรถด้วยหรือเปล่าลูก
ไป
น่ะแม่รู้เลยให้โอลีฟขึ้นรถด้วย